สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่นก็ได้จัดประกวดกลองยาวนะครับ ชิงถ้วยรางวัลนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในเทศกาลวันช้างไทยเทื่อที่ 2 นะครับประจำปี 2566 ครับเฉลิมฉลอง 260 ปีเมืองสุรินทร์ครับ ณเวทีกลางสนามกีฬาศรีณรงค์ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดการประกวดกลองยาว ชิงถ้วยรางวัลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในเทศกาลวันช้างไทยครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เฉลิมฉลอง 260 ปีเมืองสุรินทร์ ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม การประกวดกลองยาวเป็นศิลปะด้านการแสดงออกของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวและภาคอื่นๆเป็นบางส่วน ในภาคอีสาน กลองยาวเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ลาว กวยและเขมรบางส่วน งานพิธีต่างๆ ที่ต้องการความสนุกสนานรื่นเริง จะใส่กลองยาวในการแห่ การแสดงกลองยาวในจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดของภาคอีสาน ในสถานการณ์ปัจจุบันเริ่มมีจำนวนน้อยลง และการแสดงศิลปะด้านนี้อาจสูญหายไปในบ่อีกบ่ช้า อีกทั้งเป็นการสืบสานรักษาและก็ต่อยอด ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดเป็นมรดกภูมิปัญญาอีกแขนงหนึ่งทางด้านศิลปะการแสดง จังหวัดสุรินทร์โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ร่วมบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆบ่ว่าสิเป็นจังหวัดสุรินทร์โรงงานโม่บดหินมุ่งเจริญ ตลาดเมืองใหม่ไอคิวสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์กองทุนส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารรุ่นที่ 67 และโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์จัดการประกวดกลองยาว ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในเทศกาลวันช้างไทยครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 เฉลิมฉลอง 260 ปีเมืองสุรินทร์ โดยมีคณะกลองยาวจากจังหวัดสุรินทร์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และศรีสะเกษเข้าร่วมในการประกวด และมีทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจำนวน 9 ทีม ที่จะทำการประกวดในมื้อนี้ ซึ่งรวมถึงการประกวดกองเชียร์เพื่อสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานอีกนำครับ